สวัสดีทุกท่านจากชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita ช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ หาสาระไม่ได้ค่ะ วันนี้เฟเดนัดออกจากบ้านตอน7โมงเช้าค่ะ เราก็ต้องแหกขี้ตาตื่นมาตอน6โมงเช้ามาเพื่อแต่งหน้า การที่คุณเห็นผู้หญิงสวยคนนึงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่า process ก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยไหนจะแต่งหน้าแต่งตัว แบบนี้แป้งเรียกว่างาน art ค่ะ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าการสร้างสรรค์งาน art ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ มันมี process ของมันค่ะ รายละเอียดยิบย่อยไปหมด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่บ้านนะคะ คุณพ่อบ้านจะได้เข้าใจเรามากขึ้น เวลาใกล้จะหมดแล้วก็มีคนมายืนกดดันค่ะ และที่แหกตาตื่นมาตอนเช้านี่เรามากันที่เมืองนี้ค่ะคาเวียโกกิจกรรมที่คุณเฟเดริโกชื่นชอบที่สุด เขาจะใช้ช่วงเวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์ประมูลของเก่าหรือไม่ก็มาเดินตลาดนัดขายของวินเทจแบบนี้ค่ะ ใครสนใจมาเที่ยวตลาดแห่งนี้นะคะ มีทุกวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนค่ะ ตลาดมีทั้งช่วงเช้าช่วงบ่ายค่ะ แน่นอนว่าของจะเยอะในช่วงเช้า ตลาดแห่งนี้ยังถือว่ามีความเป็น local อยู่ค่ะ ยังไม่มีความเป็น business เพราะราคาของเนี่ยค่อนข้างจะถูกค่ะ ต่อรองราคาได้ ส่วนผู้ขายนี่ก็จะเป็นชาวบ้านเอาของตัวเองออกมาขายจริงๆค่ะ ไม่ใช่ trader อย่างร่มนี้นะคะเฟดเดโดนตกค่ะ 8 ยูโรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตปล่อยให้ joy กับบรรยากาศตลาดนิดนึงนะคะ
Il manico di pelle. L'ho trovato in
ขออนุญาตแวะจิบเอสเปรสโซ่เติมคาเฟอีนเข้าสู่เส้นเลือดนิดนึงนะคะ เดินมาได้สักพักแล้ว รู้สึกว่าตลาดนี้มีชีวิตชีวามากๆเลยค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงก็มาเดินเล่นกัน ปกติเราจะเดินตลาดแถวบ้านกันค่ะ อย่างคาสเตลิโอนี่ห่างจากเครมาแค่ 10 นาที แต่ตลาดนั้นคือราคาสูงจับต้องไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เฟเดช้อปปิ้งนะคะ แป้งก็ช้อปปิ้งเป็นเหมือนกัน ซื้อต่างหูในราคา 20 ยูโรจาก 28 ยูโรค่ะจำไว้นะคะ ถ้ามาตลาดแบบนี้จะต้องต่อราคา ถ้าไม่ลดราคาให้ก็ไม่ซื้อ ตลาดแบบนี้ส่วนมากจะรับเฉพาะเงินสดค่ะ จุดประสงค์หลักของการออกจากบ้านวันนี้นะคะ เราจะมากันที่ Borgo by d i t a เป็นเมืองที่แนะนำโดยคุณพ่อของเฟเด้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาตามล่าหาเห็ดกันค่ะ เพราะว่ารอบๆของเมืองนี้นะคะ จะเป็นภูเขาค่ะ มีป่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ และช่วงนี้นะคะ เข้าสู่เทศกาลของเห็ดค่ะ ในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลา แต่เคยได้ยินนะคะว่าการเก็บเห็ดที่เนี่ยจะต้องมีเสียภาษีด้วย เอาเท่าที่รู้มานะคะ ว่าการเก็บเห็ดเนี่ยต้องเก็บเห็ดที่ยังไม่บานค่ะ เพราะว่าสปอร์ของเห็ดยังไม่หลุดนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่ใส่เห็ดออกจากป่าเนี่ยก็ต้องห้ามเป็นถุงพลาสติกค่ะ ต้องใช้เป็นตะกร้านะคะ เพื่อให้สปอร์เห็ดเนี่ยหลุดออกมาได้ แล้วจ่ายธรรมเนียมค่าเก็บเห็ดที่เขตไหนก็เก็บได้เฉพาะเขตนั้นค่ะ ข้ามเขตไม่ได้ สัมภาษณ์คนขายมานะคะ เขาบอกว่า เห็ดที่เก็บออกมาจากป่าเนี่ย ถ้าอยากขายก็ขายไม่ได้ค่ะ ถ้าขายก็ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ ต้องจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าขายด้วย แล้วก็เห็ดแต่ละชนิดเนี่ยจ่ายไม่เท่ากันค่ะ ข้อมูลที่กล่าวมานี่ถูกต้องหรือเปล่าไปเช็คกันเองนะคะ เพราะบ้านนี้เน้นซื้อกินค่ะ ไม่เน้นเข้าป่าไปเก็บเห็ดเอง ในที่สุดเราก็ได้เห็ดพอร์ชินี่มาแล้วนะคะ เน้นย้ำกับเฟเด้นะคะว่าถามดีๆนะคะ ว่าเห็ดนี้กินได้หรือเปล่า เห็ดเป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญจริงๆ ถ้าปรุงไม่ถูกวิธีก็อาจเสี่ยงอาหารเป็นพิษได้ง่ายๆเลยพอได้เห็ดพอร์ชินี่สดมาแบบนี้นะคะ
พอ
ถือกล่องรอบเมืองเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บ้านเราที่ตื่นเต้นนะคะ คนอื่นๆในเมืองเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะนี่ยืนรอข้างนอกรอเฟเด้เข้าไปซื้อ butter ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีกลุ่มคนเดินเข้ามาถามเลยค่ะว่า how much ถามซื้อเห็ดนะคะ ไม่ได้ถามซื้อเรา เนื่องจากส่วนมากเห็ดพอร์ชินี่เขาจะนำไปอบแห้งค่ะ แล้วก็จะขายแบบนั้นแหละ สดๆเนี่ยหายากค่ะ ถึงบ้านเรากันแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่ Amazing สำหรับเรามากค่ะ การทำความสะอาดเห็ดของชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาไม่ล้างน้ำค่ะ เขาใช้ทิชชู่เช็ด แล้วเอามีดขูดทำความสะอาดพวกเศษดินออกไป ถ้าแป้งไม่ได้ลงคลิปนี้คือแป้งตายไปแล้วนะคะ อาหารเป็นพิษตายแน่ๆขายบอกว่าก่อนปรุงอาหารค่ะ
คนค่ะ
วิธีทำความสะอาดเห็ดเนี่ยจะต้องเอาตัวฟองน้ำใต้เห็ดนะคะออกไปด้วย ถามเฟดว่า are you sure are you sure บ่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าความเป็นจริงไม่ต้องเอาตัวนี้ออกเนี่ยเกือบจะ 50%เลยนะคะ ที่เราทิ้งเห็ดไปเฉยๆ เดิมทีเราเป็นคนไม่ค่อยกินเห็ดค่ะ ก็เลยไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้เท่าไหร่ อย่าเชื่อจนกว่าจะ search หาข้อเท็จจริงก่อนนะคะ เห็ดตัวนี้เขาเรียกว่าเห็ดพอร์ชินีค่ะ เป็นราชินีแห่งเห็ดป่านะคะ จะเกิดในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาของทุกๆ ปีค่ะ คือฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวเห็ดพอร์ชินี เวลาในการเก็บเกี่ยวโคตรจะสั้นเลยค่ะ ไม่กี่เดือนนะคะเห็ดนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะอิตาลีนะคะ
เจ้า
เกิดขึ้นจากภูเขาในทวีปยุโรปค่ะ บริเวณประเทศทางสแกนดิเนเวียเรื่อยลงมาจนถึงตอนใต้ของอิตาลี กลิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเห็ดนี่นะคะ แล้วก็เวลาทานเนี่ยรสชาติจะหวานกรุบๆ เลยทำให้เป็นที่นิยมค่ะ เอามาปรุงอาหารไม่ว่าจะเข้ากับพาสต้าเป็นพาสต้าเห็ดหรือไม่ก็ริซอตโต้ค่ะ
ปรุง
หรือว่าจะตุ๋นไปกับเนื้อสัตว์ก็ได้กลิ่นหอมอย่างดีเลยพอร์ชินี่แป้งทานครั้งแรกแบบที่มันเป็นอบแห้งค่ะ
เห็ด
แบบที่อบแห้งนี่มันจะได้กลิ่นของความเป็นเห็ดที่มากกว่า เวลานำมาปรุงอาหารก็เอาเห็ดอบแห้งนี่ค่ะ ไปแช่ในน้ำประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปรุงอาหารตามปกติเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าระยะเวลาการเกิดของเห็ดเนี้ยมันมีแค่ไม่กี่เดือนนะคะ เขาก็เลยนิยมนำมาอบแห้งกันค่ะ แต่ไหนๆแล้วนะคะ เราอยู่ที่อิตาลีแล้วนะคะ ก็ลองทานเห็ดแบบสดดูค่ะ วันนี้เลยตัดสินใจทำเจ้าเห็ดทอดหลังจากทำความสะอาดเห็ดแล้วนะคะ
หลัง
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ไม่เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาลงทอดแล้วเห็ดมันก็จะเล็กลงค่ะ ชุบเข้ากับไข่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังแล้วลงไปทอดค่ะ ถ้าใครติดตามแป้งมาได้สักพักแล้วนะคะ จะเห็นว่ากิจกรรมหลักที่เราทำร่วมกันเนี่ยระหว่างแป้งกับเฟเด้เนี่ยจะเป็นการเข้าครัวทำอาหารนะคะ เป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สมัยเราอยู่ไทยเนี่ยตอนเด็กๆเราช่วยคุณแม่ทำอาหาร ก็เลยเป็นความทรงจำดีๆ ในช่วงวัยเด็ก แต่พอช่วงเวลาเปลี่ยนเราโตขึ้นนะคะเราจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าเห็นความสำคัญในตรงนั้นมากเวลาที่เราใช้ร่วมกันของที่บ้านก็ไปร้านกาแฟไปร้านอาหาร
ส่วน
ทานอาหารคุยกันนิดๆหน่อยๆจนตอนนี้รู้สึกว่ากิจกรรมที่เราทำที่บ้านนะคะบ้านที่ประเทศไทยมันไม่ได้ทัชเหมือนตอนที่เราอยู่อิตาลีกับครอบครัวอิตาเลียนเลย ล่าสุดกลับบ้านที่ไทยไปก็เลยทำกิจกรรมร่วมกันโดยการเอากาแฟไปบริจาคให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ อ่านเจอผ่านๆในเน็ตนะคะ คุณหมอเขาบอกว่าการทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกหรือว่ากับครอบครัวเนี่ยสร้างเสริมพัฒนาการเด็กได้ดีค่ะ แล้วมันถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วย ตอนที่เฟเด้กลับบ้านเนี่ยเราจะจับมือถือน้อยมากค่ะ เราจะใช้เวลาร่วมกันนั่งดื่ม นั่งกินทำอาหาร เลยกลายเป็นแบบเฟเด้ก็อยากจะกลับบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกับเรา เราก็รอเฟเด้กลับบ้านกลับมาทำกิจกรรมร่วมกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเห็ดทอดของเรานะคะ เมนูเห็ดพอร์ชินีทอดเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราลองทำเลยนะคะทำครั้งแรกก็อร่อยเลยค่ะ ชาวอิตาเลียนเขาทานเห็ดทอดกับไวน์เขาก็อยู่ท้องแล้วค่ะ แต่เราสาวไทยไม่ไหวค่ะ ขอข้าวสวยด้วยนะคะหนึ่งที่ กินเฉพาะของทอดขาดเครื่องจิ้มก็กระไรกระไรอยู่นะคะ ขออนุญาตเติมซอสแม็กกี้ในข้าวค่ะ เพื่อให้รสชาติดียิ่งขึ้น แต่ก่อนก็เขินค่ะ เอาข้าวมากินบนโต๊ะกับอาหารอิตาเลียน หลังๆเนี่ยชินค่ะ ช่วงเย็นออกมาเดินเล่นกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวร่มที่ซื้อมากันค่ะ เป็นร่มขนาดเล็กสำหรับผู้หญิงค่ะ ในอดีตค่ะ หญิงผู้ดีเนี่ยเขาจะถือร่มนะคะและเนื่องจากสภาพอากาศที่ยุโรปเนี่ยฝนตกบ่อยค่ะ แฟชั่นถือร่มก็เลยฮิตในหมู่หญิงสาว ด้ามจับนี่ทำจากหนังหุ้มค่ะทำให้ไม่เย็นมือนะคะ ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากค่ะ จ่ายในราคา 8 ยูโร แต่ได้ร่มที่มีสภาพดีมากๆขนาดนี้ เมืองที่แป้งอยู่ชื่อเมืองเครมาค่ะ เสาร์อาทิตย์คนก็จะคึกคักเยอะแยะไปหมดแบบนี้ค่ะ เป็นเมืองเล็กๆที่สวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ถึงเวลา Aperitivo Time แล้วนะคะ เวลาอาหารเรียกน้ำย่อย เดี๋ยวแป้งกับเฟเดจะออกไปผับกันค่ะ ผับในภาษาอิตาเลียนนี่หมายถึงร้านเหล้าร้านเบียร์ที่เป็นบาร์แบบนี้นะคะ ต่างจากผับที่มีความหมายในประเทศไทยนะคะ มาอิตาลีแรกๆ แป้งก็งงเหมือนกันนะคะ เฟเดชวนไปผับตอน6โมงเย็น นี่ก็แต่งตัวไม่ถูกเลยค่ะ ไปผับแต่งตัวยังไงกันนะ บรรยากาศของผับที่อิตาลีก็จะประมาณนี้ค่ะ Aperitivo Time จะเสิร์ฟพร้อมกับ snack ให้ทานกรุบกริบแบบนี้นะคะ หลังจากทานเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยไปแล้ว ตอนนี้ก็ท้องร้องโฮกๆแล้วค่ะ แอบมาลองต่างหูที่ได้มาจากตลาดวินเทจวันนี้ได้มาในราคา
ค่ะ
20 ยูโร วัสดุเป็นเงินแท้ค่ะ พลิกข้างหลังมีแบรนด์ด้วยบอกปีที่ผลิตเป็นปี 19 สักอย่าง แช่ shellnut ในน้ำแบบนี้นะคะ ลูกไหนที่ลอยขึ้นมาแสดงว่าลูกนั้นเสียค่ะ อาหารเย็นของพ่อลูกชาวอิตาเลียนวันนี้เป็น dumpling ไส้ผักขมค่ะ คุณพ่อมาถึงบ้านก็เปิดไวน์เลยค่ะท่าทางกระหายน้ำ หลังจากแช่ shellnut ในน้ำสักพักแล้วนะคะ ก่อนจะเอาเข้าเตาอบเนี่ยเราจะต้องทำการผ่าค่ะ ผ่าลูก shellnut เนี่ยให้เปลือกมันแยกออกมานะคะ เวลาเข้าไปอบในเตาอบที่มีความร้อนสูงเนี่ยจะได้ไม่ระเบิดค่ะ น้ำในหม้อต้มฟดบึบบับบับแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการหย่อน dumpling ลงไปค่ะ ต้มไม่นานนะคะ สักประมาณ 5 นาทีก็อยู่ได้แล้วค่ะ เตาร้อนแล้วโยน shellnut เข้าไปเลยค่ะ ครบ 5 นาที dumpling ของเราพร้อมแล้วก็จะลอยขึ้นเหนือน้ำแบบนี้นะคะ dumpling ที่ต้มครบแล้ว 5 นาทีนะคะ ต้อง make sure ว่าสุกจริงๆนะคะ ต้องลองชิมดูด้วยค่ะ ที่เห็นว่าต้มในหม้อเล็กๆ นั่นเป็นอาหารเย็นของแป้งค่ะ แป้งทำการต้มก๋วยจั๊บเพราะว่า dumpling เนี่ยทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม อีกหม้อหนึ่งข้างๆ เป็นหม้อที่เราอุ่น butter ไว้ค่ะ ตามด้วยสมุนไพรเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมจากนั้นเราจะทำการโรยชีสลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ
จากนั้น
แล้วก็ราดด้วย butter ที่เตรียมไว้ค่ะ อาหารเย็นของสองพ่อลูกชาวอิตาเลียนเสร็จแล้วค่ะ ในส่วนของก๋วยจั๊บของแป้งนั้นเสร็จทีหลังนะคะ เรามาดูปฏิกิริยาของชาวอิตาเลียนนินทาอาหารไทยนะคะ
ดูจากสายตาก็รู้นะคะว่าเขาคิดยังไง
กับอาหารของเรา
วันนี้แป้งอยากทานเป็นซุปร้อนๆค่ะ เนื่องจากเป็นหวัดอาการไม่ดีขึ้นเลยก็เลยแยกทาน
ไม่ได้ลืมนะคะว่าอบ shellnut ไว้ ใช้เวลาในการอบนานค่ะกว่าน้องจะสุกทานอาหารเย็นเสร็จน้องก็สุกพอดีเลยค่ะ
ทาน
เนื่องจากอบไว้ในเตาอบนานแล้วก็ความร้อนที่สูงนะคะทำให้ shellnut เนี่ยร้อนมากๆเลยค่ะ กว่าจะได้ทานก็ต้องรอสักพักหนึ่งกว่าจะเย็นตัว trick ของคุณเฟเด้ก็คือนำผ้าชุบน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ห่อน้องไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ความร้อนก็จะคลายไวมากๆเลย ตอนที่เรากรีดเปลือก shellnut ก่อนที่จะอบค่ะ ยิ่งคุณกรีดกว้างมากเท่าไหร่นะคะ ตอนที่เราจะทานนะคะ
มันจะทำให้เราแกะง่ายขึ้นค่ะ
เราไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ